ก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันใหม่นะครับเรารู้ว่า เรา ขอบคุณพระเจ้าได้เสมอไม่ว่า ชีวิตของเราหรือสถานการณ์ต่างๆของเราจะเป็นอย่างไร นะครับพอเรารู้ว่าพระเจ้า ไม่เคยหาย ไปจากชีวิตของเราแต่พระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรง อยู่ในชีวิตของเราเสมอเอเมนไหมครับพี่น้องครับ พระเจ้าให้คำสัญญาเอาไว้บอกว่าเราจะอยู่กับพระเจ้าเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุคนี้ นะและก็เป็นสิ่งที่เป็นคำสัญญาและคำสัญญาของพระเจ้านั้นพระองค์ไม่มุสา ด้วยพระองค์เองไม่ใช่คนพูดปดไม่ใช่คนมุสาไม่ใช่คนพูดเล่นไม่เป็นเรื่องแต่พระเจ้าทรงมีความจริงจัง ในเรื่องนี้และพระองค์ทรงมีพระคุณที่ มากเพียงพอ ไม่ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เรามั่นใจได้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในถ้อยคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์เนี่ย ก็จะเป็นจริงในชีวิตของเราเสมอเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เห็นผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเอเมนที่อยู่ในบ้านแล้วก็เสียงดังอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> ฮาเลลูยาพี่น้องเช้านี้เราจะ ได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับเราจะอธิษฐานกับพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพระพรอยู่ท่ามกลางที่เราเองจะได้ใช้เวลาด้วยถ้อยคำของพระเจ้านะครับ พระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขออวยพระพรอยู่ท่ามกลางเราในเวลานี้ ขอนำจิตใจของเรา ขอให้หูของเรา ขอให้เป้าหมายที่เราจะมองสิ่งที่เราจะใคร่ครวญนี้ จะอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าและขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อน ทรงนำ และพระองค์ทรงปกคุมอย่างแท้จริง ขออวยพรอยู่กับเราที่จะนำมาซึ่งการหนุนน้ำใจและการดำเนินชีวิตที่อยู่ในการตั้งต้นการดีที่พระเจ้าในชีวิตของเรา ลูกขอบคุณพระองค์ขอฝากเวลานี้ กับพระองค์ ในนามพระเยซูอาเมน ผมจะมีโอกาสได้หนุนน้ำใจพี่น้อง ในหัวข้อว่าพระเจ้าผู้เริ่มต้น การดีในชีวิตของเรา พระเจ้าผู้เริ่มต้นการดีในชีวิตของเรา นะครับพี่น้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2522 นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2522 นะครับ องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มต้นที่จะติดตั้งโทรศัพท์สาธารณะแบบหยอดเหรียญ พี่น้องจำได้ไหมครับ โทรศัพท์ สาธารณะแบบหยอดเหรียญนะครับ เริ่มต้นเนี่ยที่จะติดตั้ง นะครับในเขตกรุงเทพมหานครครับในเขตกรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณ100เครื่องนะครับเริ่มต้นเนี่ย100เครื่องพี่น้องจำได้ไหมครับว่าเราเคยใช้ ตู้ โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยล่าสุดเมื่อไหร่ โอ้นานมากเลยใช่ไหมครับ และปัจจุบันนี้เรามองเห็น ตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ดูฝุ่นเกิดใช่ไหมครับตอนนี้หลายที่ก็ดูรกร้างนะครับ โอเคนะครับก็ เมื่อปี 2522 เนี่ยองค์กรโทรศัพท์แห่งประเทศไทยก็ได้เริ่มติดตั้งนะครับ100เครื่องแรกนะครับเป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะหยอดเหรียญนะครับแล้วก็เมื่อผ่านไปประมาณ20ปีนะครับพี่น้องคราวนี้เนี่ย การโทรคมนาคมเนี่ยก็ได้ระบุในพรบเนี่ยให้ ทำให้เกิดการสื่อสารหรือให้โทรศัพท์เนี่ยสาธารณะเนี่ย ตู้เนี้ยให้ครอบคลุมนะครับทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับจากเริ่มต้น100เครื่องแรกในปี22ใช่ไหมครับ2522ผ่านไปประมาณ20ปีนะครับ22ปีนะครับก็ ครอบคลุมไปสู่ในทุกประเทศทุกพื้นที่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาคือเมื่อเราเห็นมีสิ่งนี้ก็มันเริ่มมีการสะดวกสบายมากขึ้นในการสื่อสารใช่ไหมครับ เราทำไงครับสิ่งที่สำคัญปัจจุบันนี้คือเราจะมีสมุดจดเบอร์โทรศัพท์ นี่ เราต้องทำไมฮะต้องมีเหรียญ เราต้องมีเหรียญนะครับพี่น้องครับ เหรียญนี้ต้องมีเหรียญไปหยอดนะครับเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ใช่ไหมครับไปหยอดสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นและ เราเองก็จะมีการจดจำเบอร์โทรศัพท์ด้วยเนี่ยตอนนั้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญเลยนะครับตอนนั้นแล้วก็สิ่งที่ต่อมาก็คือ เราเนี่ยจะมีเวลาสนทนาเนี่ย ตามเวลาเหรียญหรือจำนวนเงินที่เราหยอดลงไป ในตู้โทรศัพท์ใช่ไหมครับ โอ้สิ่งเหล่านี้ก็พี่น้องยังพอจำได้ใช่ไหมครับตอนที่เราใช้ <laughs> นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นความทรงจำที่อาจจะจืดจางเลือนลางหายไปแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ย ตู้ โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยก็ค่อนข้างมีการใช้น้อยมากหรือบางทีก็เป็นเหมือนกับซากปรักหักพังที่มันอยู่ข้างทางอยู่ข้างถนนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เราได้มองเห็นว่ามันอยู่มานานแล้วแล้วก็ไม่มีการ เขาเรียกว่ามันเกิดความทรุดโทรมแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปใช้งานมันนะครับพี่น้องครับการเริ่มต้นบางอย่างบางสิ่งในโลกนี้เนี่ย การเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยอาจจะดูตื่นเต้นอาจจะดูแปลกใหม่อาจจะดูมีความสัมพันธ์อาจจะดูมีความสำคัญอาจจะดูมีมูลค่าในสังคมแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับสิ่งที่เคยมีค่าสิ่งที่เคยแปลกใหม่สิ่งที่เคยมีความสำคัญเหล่านี้ก็หมดคุณค่าหรือ เขาเรียกว่าจืดจางลงไป แต่วันนี้เนี่ยเมื่อชีวิตเราได้อยู่ในพระเจ้า ถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นหรือพระองค์ทรงเริ่มต้น ในชีวิตของเราแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จ ในหัวข้อ พระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์ของพระเจ้ามี2หัวข้อนะครับหัวข้อแรกก็คือ พระคัมภีร์แรกก็คือฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6นะครับ ฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6บอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจว่า พระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วจะทรงกระทำให้สำเร็จ จนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ อีกพระคัมภีร์หนึ่งในโยบบทที่8ข้อ7บอกว่าถึงแม้การเริ่มต้น ของท่านจะเล็กน้อย แต่ต่อไปปลายจะใหญ่โต มากขึ้น พี่น้องครับหัวข้อที่หนุนน้ำใจก็คือพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นในชีวิตของเราแล้วเนี่ย เราจะต้องตอบสนอง ต่อ การเริ่มต้นของพระเจ้าอย่างไร เราต้องตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงเริ่มในชีวิตของเราอย่างไรไม่ใช่เพียงแค่มอบหน้าที่ที่ให้พระเจ้า พระเจ้าทำเลยนะครับพระองค์ไม่ทำแบบนั้นนะแต่เราต้องตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าเริ่มต้นในชีวิตของเราต่อความเชื่อต่อข่าวประเสริฐต่อแผ่นดินสวรรค์ต่อชีวิตนิรันดร์สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเริ่มต้นเอาไว้ตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงสร้างโลกและจนถึงวันนี้เราเข้ามาอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าและอยู่ในจุดที่พระองค์ทรงเริ่มต้นในชีวิตของเราผมมี3สิ่งนะครับที่จริงๆอาจจะมีหลายสิ่งมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่3สิ่งที่เราต้องตอบสนองเมื่อพระเจ้าได้เริ่มต้น ชีวิตของเราอย่างไรสิ่งแรกคือการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า การมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พี่น้องครับคำว่ารูปเคารพเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เราต้องสิ่งที่เป็นรูปเคารพนั้นคือสิ่งที่มันมีความสัมพันธ์ มากๆสิ่งนั้นมากๆสิ่งที่เป็นรูปเคารพคือการที่เราเห็นคุณค่าสิ่งนั้นมากๆเราใช้เวลากับสิ่งนั้นมากๆเราใช้เวลากับสิ่งไหนมากเนี่ยสิ่งนั้นก็เป็นเหมือนกับรูปเคารพในชีวิตหรือจิตใจของเราแต่ในพระเจ้าเนี่ย เราควรจะต้องเมื่อพระเจ้าเริ่มแล้วนะเราควรต้องใช้เวลากับพระเจ้าการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้าศาสนาเป็นสิ่งที่ก็ดีครับมันเป็นกฎ เป็นข้อบังคับ แต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ คือความสัมพันธ์ พระองค์มองเรื่องของความสัมพันธ์ วันนี้เราทุกคนได้ตื่นมาแต่เช้าเพื่อที่เราได้เริ่มในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ยึดในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า นะครับวันนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยเราอาจจะเริ่มด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์นมัสการนะครับความสัมพันธ์ทั้งส่วนตัวนะครับและความสัมพันธ์นั้นส่วนรวม นะความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า การใช้เวลากับพระเจ้าการเข้ามาหาพระเจ้าเพื่ออะไรครับเพื่อจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เพื่อเราจะได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานะครับ ใน แมทธิวบทที่6ข้อ5ข้อ6บอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและตามถนนเพื่อจะให้คนทั้งปวงได้เห็นเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นใน และเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่าน ผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรด ประทานบำเหน็จแก่ท่าน พี่น้องครับเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าย้ำในชีวิตเรา ว่าในที่ลี้ลับ และพระบิดาผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ จะทรงโปรดประทานบำเหน็จให้แก่ท่านบำเหน็จไม่ได้เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกันพี่น้องครับแต่บำเหน็จของพระเจ้าเกิดขึ้นจากการที่เราเข้ามาใช้เวลากับพระเจ้า ใช้เวลากับพระองค์และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อเรามีความสัมพันธ์ต่อพระเจ้าที่มีความแน่นแฟ้นมีความแนบแน่นดีเมื่อถึงเวลาเนี่ยในเวลาที่มันดีในเวลาที่เราใช้ชีวิตไปแล้วมันเจอเหตุการณ์ที่มันดีๆมันก็ขอบคุณพระเจ้าได้เสมอแต่เมื่อในเวลาที่ต้องเกิดเหตุการณ์ที่มันต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ที่จะไม่ขาดลงไปความสัมพันธ์ที่เรารักษามาอยู่เรื่อยๆจะทำให้เรามองเห็นพระเจ้าชัดเจนมากขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าพระองค์ทรงปรารถนาหรือพระองค์ทรงต้องการสิ่งใดมากกว่าโฟกัสที่ปัญหาว่าสุดท้ายแล้วทำไมต้องเกิดปัญหา แต่ดีกว่าไหมที่วันนี้เราจะถามว่า พระเจ้าพระองค์ต้องการที่จะสอนลูก สิ่งใดเกี่ยวกับปัญหานี้ พระองค์อยากจะให้ลูกทำอย่างไรเกี่ยวกับปัญหานี้ เพื่อที่เราจะได้ฝากชีวิตของเราไว้ วางใจพระเจ้าการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับการความไว้วางใจในพระเจ้า นะครับถ้าเรา ในโลกนี้ โลกใบนี้ครับพยายามดึงเรา ออกจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า อาจจะมีเวลาที่เร่งรีบในการงาน หรือพี่น้องเคยเป็นไหมครับว่าหลายครั้งเราตั้งใจว่าเราจะใช้เวลาอธิษฐาน เราจะอ่านพระคัมภีร์แต่เมื่อพอดีเราจับโทรศัพท์ขึ้นมาเราจับ Facebook ขึ้นมาเราจับ LINE ขึ้นมาเราอ่านเราเปิดดูเราเปิด YouTube สิ่งเหล่านี้มันก็ดึงเรา ออกจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยที่ให้ไปมีความสัมพันธ์กับโลกใบนี้ กับค่านิยมของโลก พี่น้องให้วันนี้เราเองนั้น เราหันกลับมาแล้วก็ขอให้เราเองนั้นที่จะรักษาสิ่งนี้ไว้เพื่อที่เราจะไม่พลาดสิ่งดีเราจะไม่พลาดการตั้งต้นการดีที่พระเจ้าทรงตั้งต้นเอาไว้แล้วพี่น้อง เราเองก็จะมีส่วนร่วม อยู่ในการตั้งต้นการดีของพระเจ้าด้วยการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านี่คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะพี่น้องครับข้อที่สองก็คือ ให้เรามี นิมิตและเป้าหมาย นะร่วมกับพระเจ้านะครับมีนิมิตและเป้าหมายร่วมกับพระองค์ นะครับ ทิศทางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะพี่น้องถ้าเราต้องเดินทาง ทิศทางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าต้องเดินทาง และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เขาเรียกว่า สมรรถนะของรถ ที่จะเดินทางไปความรวดเร็ว เราเลือกแบบไหนเลือกเครื่องบินก็จะเร็วหน่อยใช้เวลาเดินทางที่ไม่นานมาก แล้วแต่พื้นที่อย่างเงี้ยครับบางถ้าเราพิษณุโลกไปกรุงเทพก็ต้องใช้เวลา 4-5 ชั่วโมง แต่ถ้านั่งเครื่องบิน ก็อาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมง แต่ไปนั่งรอหรือว่าอาจต้องจ่ายเงินที่เยอะขึ้นหรือสิ่งใดต่างๆก็ตาม มันมีปัจจัยไปทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่สำคัญและเป็นจุดที่ตั้งต้นแรก คือการที่มีนิมิตเป้าหมายร่วมกับพระเยซู นี่คือสิ่งที่จะต้องเป็นอยู่ในจุดของการตั้งต้นแรกว่าเมื่อพระเจ้าทรงตั้งต้นการดีในชีวิตเราเราจะต้องร่วมในเส้นทางการดีนี้ และมีเป้าหมายที่มองเห็นถึงผลปลายทางที่พระเจ้าปรารถนาอยากให้เราไปถึง พี่น้องครับวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าเส้นทางหรือปลายทางที่พระเจ้าจะนำเราไปถึงเนี่ยก็จะมีความเหมือนกันคือแผ่นดินสวรรค์แน่ๆชีวิตนั้นคือแน่ๆแต่พระเจ้าก็จะมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่พระองค์ทรงเลือกเรา และตั้งเราไว้ บางคนพระองค์ทรงตั้งให้เป็นอาทูตบางคนทรงตั้งให้เป็นอาจารย์บางคนทรงตั้งให้เป็นนักธุรกิจที่ใหญ่โตบางคนทรงตั้ง ให้เป็นนักการเมือง ที่มีผลต่อคนมากมายเหมือนกับโยเซฟที่ จุดเริ่มต้นเล็กน้อยแต่เมื่อผลปลายทางของเขาคือเขามีผล ช่วยอียิปต์ได้และช่วยคนทั้งโลกได้มีส่วนช่วยคนทั้งโลกคนทั้งโลกก็มาขอข้าวมาขออาหารจากอียิปต์โดยการบริหารจากโยเซฟ พี่น้องชีวิตเราจะมีผลปลายทางที่พระเจ้าทรงตั้งเอาไว้ ฉะนั้นเราจะต้องมีนิมิตร่วมไปกับพระองค์ นิมิตนั้นเหมือนในพระคัมภีร์ที่เราก็รู้กันใช่ไหมครับว่าในฮาบากุกก็บอกว่าจงเขียนนิมิตนั้นให้ชัดลงไปนะครับ จงเขียนในแผ่นป้ายให้กระจ่างเพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้เพราะนิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จมันไม่มุสาถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อย นะครับมันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่คงไม่ล่าช้านัก พี่น้องสิ่งนี้ก็จะบังเกิดขึ้นในชีวิตของท่านเราต้องบอกตัวเองว่าพระเจ้าตั้งต้นการดีละเราต้องมีสายตาจับจ้องในเป้าหมายของพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดกำลังนำในชีวิตของเรา และสิ่งที่สำคัญคือการอยู่ในโลกนี้เป้าหมายของเราเมื่อพระเจ้าเริ่มต้นการดีแล้วสิ่งที่เราควรต้องกระทำที่สุดเลยไม่ว่าจะใครต่างๆก็ตามเราควรต้องอยู่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ดำเนินชีวิตของเราเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องนึกถึงเสมอในชีวิตของเรา ทำสิ่งใดแล้วคนจะรับพระพรหรือคนจะสะดุดทำสิ่งใดแล้วเราไม่ได้อยู่อย่างเขาเรียกว่าเราแวดระวังเขาว่าไงเราไม่ได้อยู่อย่างแบบว่าวิตกนะครับแต่เราอยู่อย่างระแวดระวังระมัดระวังแต่เราไม่วิตก แต่เราอยู่ที่เราจะมองและใคร่ครวญถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเราว่าเราจะทำสิ่งใดและจะทำอย่างไรเพื่อที่เราจะไปถึงแผนการหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของเราหรือเป้าหมายของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของเรา เราจึงจำเป็นมากที่ต้องร่วมเดินบนเส้นทางและอยู่ในเป้าหมายของพระเจ้าและให้เป้าหมายของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราสิ่งที่สามสุดท้ายครับพี่น้องครับ คือ มีความสัตย์ซื่อในหน้าที่ของตน นะครับ มีความสัตย์ซื่อในหน้าที่ของตนนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องตอบสนองเมื่อพระเจ้าทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของเราคือการที่เราเองมีความสัมพันธ์ กับพระเจ้าแล้วก็กับพี่น้องนะครับส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวม สิ่งที่สองก็คือการที่เรา เมื่อพระเจ้าทรงตั้งต้นการดีเราต้องตอบสนองคือการเราต้องร่วมเดินอยู่ในเส้นทางที่มีเป้าหมาย แบบมีพระเยซูอยู่ตรงนั้นนะครับสิ่งที่สามสุดท้ายก็คือเราต้องมีความสัตย์ซื่อในหน้าที่ที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายเรา พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้ชื่นชมเรา จากสิ่งที่คนมากมายชื่นชมเรา พระเจ้าไม่ได้ชื่นชมเราจากผลต่างๆที่เราทำและคนมากมายต่าง ให้คุณค่า แต่สิ่งที่พระเจ้าจะชื่นชมเรา เกิดจากความสัตย์ซื่อของเราพี่น้อง พระองค์ไม่ได้มองเรามีคุณค่าจากสิ่งที่คนอื่นมองเรามีคุณค่า แต่พระเจ้ามองเรามีคุณค่าอยู่แล้วเพราะพระองค์ทรงสร้างเรา และพระองค์ทรงรู้ว่าเราทำสิ่งใดได้สิ่งใดไม่ได้ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นขอให้เรามีความเข้าใจว่าพระเจ้าจะชื่นชมเราก็ต่อเมื่อที่วันนี้เรามีความสัตย์ซื่อ ตัวอย่างก็คือในพระคัมภีร์ในตะลัน พี่น้องคนที่มี5ตะลัน2ตะลันและ1ตะลัน คนที่พระเจ้าชื่นชมมี5ตะลันใช่ไหมครับกับ2ตะลันที่พระเจ้าชื่นชม พระองค์บอกเจ้านายเนี่ยบอกกับคนที่เขาได้ทำให้ตะลันนั้นเติบโตทำตะลันนั้นงอกเงย พระเจ้าไม่ได้ชื่นชมว่าโอ้ทำได้ต้อง5ตะลันได้ดีกว่า2ตะลันอีกไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ได้เปรียบเทียบแบบนั้น แต่พระเจ้าชื่นชมคนที่สัตย์ซื่อต่อหน้าที่ว่า ดีแล้วเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่ชม คนที่ได้5ตะลันและคนจะได้2ตะลัน เจ้านายไม่ได้เปรียบเทียบว่าเนี่ยเขาได้ตั้ง5ตะลันทำไมเจ้า2ตะลันเจ้าน่าจะทำให้ได้มากกว่านี้นู่นนั่น เจ้านายไม่ได้ชมสิ่งเหล่านั้นแต่เจ้านายชมว่าจะเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ วันนี้ความสำคัญ อาจจะไม่ได้อยู่ว่าเรามีเยอะแค่ไหนพี่น้อง แต่ความสำคัญอยู่ที่ว่าเราสัตย์ซื่อแค่ไหน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อพระเจ้าให้เราทำสิ่งใด พระเจ้าเราต้องรับผิดชอบสิ่งใด คนกี่คนลูกแกะกี่คนการงานของพระเจ้าเป็นแบบไหน ขอให้วันนี้ชีวิตของเราสัตย์ซื่อและเราจะ ได้รับคำชมว่าเราเป็นทาสที่ดีเราทาสสัตย์ซื่อ และเราจะปรีดีร่วมสุข เอเมนไหมครับกับนายของเราอย่างแน่นอนขอให้วันนี้ชีวิตของเรานั้นได้ตอบสนอง ต่อการตั้งต้นดีของพระเจ้าและเราอยู่ในเส้นทางของพระเจ้านะ ว่าข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์เราจะอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าร่วมกันและขอให้ชีวิตของเราจะตอบสนอง ในแผนการดีของพระเจ้าในการตั้งต้นที่พระเจ้าทรงนำชีวิตของเราเอาไว้และอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าพระเยซูเราอธิษฐานกับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรขอพระองค์ทรงโปรดนำชีวิตของเราทุกๆคนที่เราจะอยู่ในแผนการดีของพระเจ้า และขอเราตอบสนองจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้น ไม่ว่าสิ่งใดต่างๆก็ตาม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดต่างๆก็ตามแต่ให้วันนี้ เราเองจะยึดมั่นในพระเจ้าเราเองจะดำเนินไปกับพระองค์ขอเราจะมีสายตาเราจะดำเนินชีวิตสู่เป้าหมายสู่แผนการในแผนการดีของพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำอยู่กับเราและขอให้เราเองนั้นจะมีความสัตย์ซื่อในแผนการที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายให้ชีวิตของเรานั้นได้หยิบจับได้ทำและเราจะร่วมสุข และปรีดีกับนายของเราเมื่อวันสุดท้ายที่พระองค์ทรงเสด็จมาและเราจะรับคำชมนั้นร่วมกันอธิษฐานกับพระเจ้าขอบคุณพระองค์และขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกท่านในการใช้ชีวิตในวันนี้การงานในวันนี้ขอวันนี้เราจะตื่นเต้นกับพระเจ้าวันนี้จะเป็นวันในการอวยพรวันนี้จะเป็นวันใหม่วันนี้จะเป็นวันที่เราเองจะร่วมใช้และสรรเสริญพระเจ้าและได้ยกยอพระนามพระเยซูร่วมกันในเช้าวันใหม่วันนี้ขอบคุณพระองค์เจ้าขอฝากกันและกันและขอฝากทุกสิ่งกับพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมนขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านใน